ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูง ไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบาก เงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกิน จ่ายไม่พอทุกค่ากินอยู่ เพราะฉันต้องดูแลพ่อแม่แก่ๆต่อให้เจ็บฉันก็ต้องสู้ yeah โตมาบ้านจนไม่มีทางเลือกเหมือนใครเขามี ต้องออกมาทำงานตั้งแต่ยังไม่พร้อมดี เงินเดือนน้อยแค่ไหน ก็ต้องยอมฝืนใจ เพราะพ่อแม่แก่ลงทุกวัน ฉันจะทิ้งเขาได้ยังไงค่าห้องค่าน้ำค่ามันทับเข้ามาเหมือนก้อนหิน บางคืนกลับถึงบ้านเหนื่อยจนร้องไห้ในห้องมืดสนิทอยากมีชีวิตดีๆแต่โชคมันไม่เข้าข้างสักนิด ทุกบาทที่หามาได้มันแทบไม่พอสำหรับชีวิต แต่ถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องเดินต่อไม่มีสิทธิ์ยอมแพ้เพราะครอบครัวคือทั้งหมดของฉัน ผู้หญิงธรรมดาที่ต้องสู้ด้วยสองมือ ขอแค่วันนี้ผ่านไปได้ก็เคยชนะเล็กๆของใจฉัน ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูง ไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบาก เงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกิน จ่ายไม่พอทุกค่ากินอยู่ เพราะฉันต้องดูแลพ่อแม่แก่ๆต่อให้เจ็บฉันก็ต้องสู้ yeah, yeah. บางครั้งชีวิตมันจะนุ่มไม่รู้จะหันไปทางไหน ต้องทำงานกลางคืนเพื่อให้พรุ่งนี้ยังมีข้าวให้พ่อแม่กินได้ คนอื่นมองว่าฉันต่ำแต่เขาไม่เคยรู้ฉันร้องไห้ขนาดไหน ฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แต่ความจนมันไล่กลัวจะไม่มีทางไป รับงานที่ไม่อยากทำเพื่อแลกกับเงินแค่เล็กน้อยแต่ถ้าไม่ทำฉันก็ไม่มีอะไรกลับบ้านในคนที่รอด้วยหัวใจทุกคืนที่เดินออกไปมันเต็มไปด้วยความกลัว แต่ฉันยอมโดนดูถูกเพื่อให้พ่อแม่ไม่ต้องอดอีกต่อไป ฉันไม่ใช่คนไม่ดี ฉันแค่ไม่มีทางเลือกเหมือนใคร ถ้าชีวิตมันง่ายฉันคงไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องร้องไห้ก่อนนอนทุกคืน แต่ฉันยังสู้ต่อให้โลกมันโหดร้าย เพราะครอบครัวคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันยังยืนอยู่ได้ ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูง ไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบาก เงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกิน ใจไม่พอทุกค่ากินอยู่ แต่เพื่อพ่อแม่ที่รักที่สุด ต่อให้กี่เจ็บฉันก็จะสู้ Yeah, yeah. ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูงไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบากเงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกินใจไม่พอทุกค่ากินอยู่ เพราะฉันต้องดูแลพ่อแม่แก่แดดต่อให้เจ็บฉันก็ต้องสู้ Yeah, yeah โตมาบ้านจนไม่มีทางเลือกเหมือนใครเขามี ต้องออกมาทำงานตั้งแต่ยังไม่พร้อมดี เงินเดือนน้อยแค่ไหนก็ต้องยอมฝืนใจ เพราะพ่อแม่แก่ลงทุกวันฉันจะทิ้งเขาได้ยังไง ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟมันทับเข้ามาเหมือนก้อนหิน บางคืนกลับถึงบ้านเหนื่อยจนเรื่อนร้องไห้ในห้องมืดสนิทอยากมีชีวิตดีๆแต่โชคมันไม่เข้าข้างสักนิดทุกบาทที่หามาได้มันแทบไม่พอสำหรับชีวิต แต่ถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องเดินต่อไม่มีสิทธิ์ยอมแพ้เพราะครอบครัวคือทั้งหมดของฉันผู้หญิงธรรมดาที่ต้องสู้ด้วยสองมือขอแค่วันนี้ผ่านไปได้ก็คือชัยชนะเล็กๆของใจฉัน ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูงไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบากเงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกินใจไม่พอทุกค่ากินอยู่ เพราะฉันต้องดูแลพ่อแม่แก่แดดต่อให้เจ็บฉันก็ต้องสู้ อ่ะ yeah, yeah บางครั้งชีวิตมันจนมุมไม่รู้จะหันไปทางไหน ต้องทำงานกลางคืนเพื่อให้พรุ่งนี้ยังมีข้าวให้พ่อแม่กินได้ คนอื่นมองว่าฉันต่ำแต่เขาไม่เคยรู้ฉันร้องไห้ขนาดไหนฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แต่ความจนมันไหลกดจนไม่มีทางไป รับงานที่ไม่อยากทำเพื่อแลกกับเงินแค่เล็กน้อยแต่ถ้าไม่ทำฉันก็ไม่มีอะไรกลับบ้านในคนที่รอแต่หัวใจทุกคืนที่เดินออกไปมันเต็มไปด้วยความกลัวแต่ฉันยอมโดนดูถูกเพื่อให้พ่อแม่ไม่ต้องอดอีกต่อไป ฉันไม่ใช่คนไม่ดี ฉันแค่ไม่มีทางเลือกเหมือนใคร ถ้าชีวิตมันง่าย ฉันคงไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องร้องไห้ก่อนนอนทุกคืน แต่ฉันยังสู้ ต่อให้โลกมันโหดร้าย เพราะครอบครัวคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันยังยืนอยู่ได้ ชีวิตฉันมันไม่ง่ายเลย ต้องสู้จนใจแทบขาด เรียนก็ไม่สูงไม่มีความรู้จะเดินไปทางไหนก็ลำบากเงินที่ได้มันก็น้อยเหลือเกินใจไม่พอทุกค่ากินอยู่ แต่เพื่อพ่อแม่ที่รักที่สุดต่อให้อีกกี่เจ็บฉันก็จะสู้